สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้จะทำการขูดมะพร้าวนะคะ มามาแม่ถิน มาค่อยจะขูดมะพร้าวนี่มาดูสิ
เอาส่งของให้ค่อยหน่อย ค่อยทำไม่เป็น
เออตั้งไว้ตรงนี้แหละ ค่อยเดี๋ยวค่อยส่งเอาคิดโทรศัพท์เจ้าส่งเดี๋ยวค่อยสอนให้ สอนให้ทั้งวันเลยวันนี้
อืมสอนให้ทั้งวันโอ้ยเจ้าคือไม่ไปลงวัด
เออ เอาไปลงวัดไหน
เอาวัดลุงพลมา นี่แหละเจ้าว่าจะลงไปทำบุญทำไมไม่ลงไป
ค่อยไปลงไปก่อนแล้ว ค่อยไปถ่ายแล้วค่อยก็มาแล้ว
โอ้โห
ค่อยไปท่าแล้วไม่มาสักทีค่อยก็ถ่ายแล้วค่อยก็มาเลย
คน โอ้คนมันคนก็เยอะก็รอโน่นรอนี่เนาะ
เออ ค่อยก็ถ่ายเรียบร้อยค่อยก็มาลงคลิปค่อยเสร็จเรียบร้อยค่อยก็มารออยู่ที่บ้านเลย
อืม
เออ ค่อยไปถ่ายแล้ว
ค่อยไปไปจนแบตหมดก็เลยไม่ได้ชาร์จแบตเลย
เออ ค่อยไปถ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ถินก็จะมาส่งของนะคะ ตอนนี้ค่อยจะขูดมะพร้าวค่อยจะทำของหวาน ค่อยเอาน้ำไอ้เหลือเหลือ
โอ้
เหลือของหวานมาค่อยจะทำ
ทำ
ค่อยนึ่งกอยเสร็จแล้ว แล้วค่อยนึ่งมะพร้าวนึ่งกอย เอ๊ะ ไม่ใช่ นึ่งกอย นึ่งอูบฟักทอง
ฟักทองบักอึบ้านเฮา
ใช่ แล้วค่อยสิมาลอกแกะลอกมะพร้าวทีนี้น่ะ ตอนนี้ค่อยจะมา ลอกมะพร้าวแล้วค่อยจะขูดมะพร้าวรู้ไหม นี่เขาจะทำของหวานจะมาดูของหวานค่อยเด้อมาดูวิธีการขูดมะพร้าวสมัยโบราณค่อยก็เหมือนกันนั่นแหละ เราทุกวันนี้เราก็ขูดเหมือนเดิมอยู่เนาะ
อืม
ก่อนอื่นที่เราจะขูดมะพร้าวเราก็ต้องเอาเปลือกมันออกเนาะ
อืม
เราก็ต้องทำแบบนี้
ค่อยไม่ได้เอาขามาเลย
ลอกออกก่อน ฮะ
ค่อยไม่ได้เอาขา
เอาไม่กเอาขามาขาค่อยอยู่ข้างในมีเข้าไปเอาไหม ขาค่อยต้องเยอะต้องแยะขาค่อยนะ ขาค่อยไม่น้อยๆนะ ขาค่อยมีเยอะ เดี๋ยวค่อยไปเอาให้
ขาค่อยมาหักแล้วยังไม่มีเงินซื้อเงินยูทูบก็ไม่ได้เลยเดือนนี้ก็ไม่ได้เดือนที่แล้วก็ไม่ได้
โอ้ย โอ้ยก็เหมือนกันนั่นแหละค่อยนะแปดเดือนจึงได้ทีหนึ่ง อืม ค่อยก็ทำไปแปดเดือนพุ่นละค่อยจึงได้ทีหนึ่งจะรอดหรือไม่รอดเราก็แล้วแต่เวรกรรมเวรกรรม
นะคะเรากำลัง้ทำขนมนะคะที่เอา
โอ ย
เอากอยเนาะเอากอยมานึ่ง
เอากอย นึ่งใส่มะ
นึ่งกอยแล้วนะคะตอนนี้ก็อยากจะใส่มะพร้าวด้วยเนาะ
ใส่บักอึใส่บัก ทำ ค่อยเห็นน้ำเอาเอาน้ำกะทิที่เหลือมาจากบ้านลุงพล ที่เหลือตอนมันเขากินหมดแล้วเนาะมันก็เหลือแต่น้ำมันเนาะ
อืม
เราก็เลยเอาน้ำมันมามันของเหลือแล้วก็มาทำกลอยใส่
โอ้
กลอยใส่
ก็ดีแล้วมีกอยใส่ก็มีมะพร้าวใส่
โอ้ยค่อยนึ่งกอยไปแล้วค่อยซื้อกอยเขา พอซื้อนะถุงละยี่สิบบาท
โอ้
ค่อยก็นึ่งแล้วค่อยก็จะมาใส่มะพร้าวตอนนี้ค่อยก็จะลอกออกก่อน ทำให้มันเกลี้ยงก่อนเนาะ
อืม เลี่ยงแล้วเดี๋ยวไปล้างก่อนล้างน้ำก่อนเดี๋ยวมันจะออกค่อยนะล้างซะก่อนแล้วพอขูดมันจะไม่
แล้วทีนี้ ล้างบ่ มันจะไม่ติดบ่
เออ
มันจะไอ้นี่ไม่ออกบ่
ไม่ออก
เหรออุ้ย
น้ำมันก็ไม่ออกมันก็ใสแจ๋ว
เหรอเอางั้น
<laughs> ค่อยล้างให้ขี้มะพร้าวที่เราขูดออกไม่หมดเนาะ
เอา เอางั้นค่อยก็จะทำเหมือนเจ้าทำ
มันก็ล้าง
ทำอย่างนี้หมดแม่ถิน
เออล้างแล้วก็เอามาแล้วก็
เออ
อืมมันก็ออกแล้ว
ล้างแค่ แค่นี้ก็พอบ่
อืม
นี่เหรอ
ล้างแล้วก็กินน้ำมันก็ได้
เออ ล้างแล้วนะคะแล้วทีนี้ก็จะผ่ากินน้ำมันเจ้าจะกินกับข้อยอยู่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะหาขันก่อนเด้อ
เจ้าก็ต้องมีแก้วมีอะไรมาใส่
ต้องหาขันมาผ่านะคะ
<laughs> อืม
ค่อยหาขันมาผ่าก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
นึ่งกอยใส่
จะผ่ามะพร้าวกินน้ำมะพร้าวนะคะ
ฟักทอง นึ่งฟักทองนึ่งกอยน้องบ้านเรา
โอ้ยผุ่นผ่าก่อนกระบอกใหญ่
โลดบางงานก็ได้
ปง
มันมันมีเจ้าหรอบ่
ปง จักแล้ว ปง ปง
ฟังเสียงคือปานที่นี่
โอ้ยน้ำถูกตาค่อย
น้ำมันนิดเดียวมันมีเจ้านะมั้ง
ไม่นิดแล้วโหโหเต็มเต็มเต็มลุ้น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 อุ้ยเต็มเต็มเต็มอ่าหกแล้วแม่ถิน ป้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็ม
<laughs> เกือบเต็มแก้ว
อุ้ยถ้าไม่ตัวหกนะเต็มแก้วเลยนะ
โอ้ยน้ำมะพร้าวแห้งมันไม่หวานมันมีแต่
อ้าวจะ ไผ่ว่าไผ่ว่าน้ำมะพร้าวนะกินแล้วนะโอ้โห
เปรี้ยว
นี่
อืมตอนน้อยๆอยู่
ผ่ามะพร้าวก็ไม่มีฝีมือเลยป้าติ
<laughs> ขูดไม่ได้แล้วมันก็ลอกออกแล้วเนาะ
เนาะ
อืม
โว้ยคือบ่มีฝีมือแท้เนาะข่อย ตอนนี้ข่อยจะแบ่งเจ้ากินเด้อ
อ้าวกินเลย
ฮะ แบ่งกันกิน
กินเลยกินเลย
จะกินคนเดียวได้ยังไง
กินคนเดียวก็อิ่มคนเดียว
กินคนเดียวก็อิ่มคนเดียวว่าซ่าน
ก็ลงมาทางวัดเมื่อกี้นี่ก็ได้กินข้าวที่วัดอีกโอ้ยไปทำบุญนี่ได้กินข้าวเยอะแยะ
เหรอ เอาได้กินข้าวที่วัดอีกเหรอ
ข้าวที่วัดก็เขาลงเพลไง
อ๋อเพิ่งมานี่
เพิ่งมามาแล้วก็ของกลัวของไม่ได้ส่ง
โอ้ยค่อยไปรออ่ะ นี่นะคะแบ่งให้แม่ถิน
โอ้โหนี่นะคะน้ำมะพร้าว
อ่ะ เราจะกินน้ำมะพร้าวกันนะคะโอ้เสียดายที่มันหกเนาะแม่ถินเนาะ
กิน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  อืม
มันก็อร่อยเนาะน้ำมะพร้าวเนาะ
<laughs>
ถึงมันจะไม่หวานเท่าไหร่มันก็
มันไม่หวาน
ไม่หวานเท่าไหร่แต่มันก็อร่อยนะมันหอม
มะพร้าวแห้ง อืม กินหมดแล้ว
มันหอมเนาะอื
<laughs> มันก็น้ำมะพร้าวมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ม ว้ายแซ่บ มันหอมนะคะ
ได้กินแล้วเนาะ
นี่นะคะแล้วจะขูดมะพร้าวนะคะทีนี้
เดี๋ยวยายหนิงก็จะขูดมะพร้าวนะคะวิธี
นี่นะคะ จะขูดมะพร้าวนะคะ
เอาขูดใหม่ เห็นอยู่มะพร้าวนะ
โอ
ยัง้ไม่เห็นหน้าคน
ย อ้าวไม่เห็นอ่ะถ่ายให้คอยหน่อย
ให้เห็นหน้าคนนะคะนี่ค่ะยายหนิงกำลังขูดมะพร้าวนะคะทำ
อ้าว เขาขนมกลอยนะคะ
ทำขนมกลอยนะคะนี่
มาดูของหวานกลอยตัวนี้จะขูดได้ไหมจะว่า
ขูดมะพร้าว
ได้เนาะค่อยๆ
ขูดมันก็ลอกออกค่อยๆค่อย
อืม
ๆนี่นะคะ ขูดมะพร้าวทำขนมกลอยนะคะยายหนิง
เมื่อยแห้งหลาย อุ้ยมีเจ้าด้วยนะแม่ถิน
<laughs>
สิกินเจ้ามะพร้าวก็เด้อ
ข้าวมะพร้าวก็น้อยหน่อย
เจ้ามะพร้าวก็น้อยน้อยอุ้ยน้อยยิ่งแซ่บนะถ้ามันใหญ่ไม่แซ่บหรอก
มันผุแล้วเนาะข้างในมันมีแต่น้ำ
เออถ้าน้อยๆขนาดนี้แหละโอ้ย แซ่บบอกใครเลยเด้อ นี่ อุ้ยนี่
<laughs> เหมือนไข่เลยอ้ำ <laughs> อื
อืม อื มแซ่บ
มกินเจ้าบักพร้าวเพิ่น
คอยลืมปันให้เจ้ากิน
กินโลด <laughs> กินโลดน้อยปานนั่น
อืม ทั้งขูดทั้งกิน
ขนมกอยนะคะ มาดูนะคะว่าทำขนมกอยนะจะทำแบบไหน มะพร้าวนี่จะเอาคนใส่กันเลยบอ
เนาะขูดใส่กันเลยพอแหละเดี๋ยว
พอแล้วนะคะ มันได้เยอะแล้วเนาะ
ได้เยอะแล้วก็พออันนี้เอาไว้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขูดไว้ทีหลังค่อยทำใหม่อืม
ไว้
เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ สต็อปให้ค่อยหน่อยก่อน
มันได้เจ็ดนาทีกว่าแล้ว
อ๋อเหรองั้นมาค่อยจะมาจบคลิป อืมนี่นะคะ ขูดมะพร้าวเสร็จแล้วก็จะไปเอา กอยมาลงนะคะ นี่นะคะ นึ่งโอ้ย นึ่งกอยกับฟักทองก่อนนะคะเพื่อจะเอามาผสมกันนะคะ มีกอยฟักทองนะคะที่จะมาผสมแล้วก็น้ำกะทินะคะตอนนี้ไปนึ่งกอยอีกก่อนนะคะ <laughs> นึ่งกอยไม่สุก นึ่งกอยนึ่งฟักทองไม่สุกทำไม่ได้นะคะต้องไปนึ่งใหม่ค่ะนี่ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ